หลวงพ่อปาน พิมพ์ทรงครุฑใหญ่ พิมพ์ลึก เสาร์ที่ 8 กุมภาพันธ์ 2568 EP ที่ 25 แล้วครับ ตามมาติดๆ FC ไลค์กันเยอะ ก็มีแรงทำเพิ่มขึ้น พิมพ์นี้ได้รับความนิยมสูงมาก เปี่ยมด้วยพลังบุญญาบารมี เป็นมหาราช อำนาจมหานิยมแก่ผู้บูชา โดยเฉพาะในแวดวงผู้บังคับบัญชา ต่างแสวงหามาบูชา เพื่อความเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงาน จำไว้เถอะ ด้านหลังพระ พิมพ์นี้ใหญ่กว่าด้านหน้าเสมอ ครับตำหนิพิมพ์คร่าวๆ ปลายหูขวาพระชี้งอนคมขึ้นกว่าหูซ้าย องค์พระน่าจะกลม เส้นแตกในแนวดิ่งที่ตัว หัวอุขวา ปลายปีกครุฑเส้นสามสี่ขวาเชื่อมต่อกันเป็นวงรี มีจุดกลมเล็กๆที่ปลายล่างสุด บนปีกครุฑขวา ปลายหูซ้ายของครุฑมีลักษณะงอคล้ายตัวยู ข้อมือด้านซ้ายนอกครุฑมีติ่งแหลมๆ เส้นสามเหลี่ยมใต้องค์พระติดชัด เส้นเท้าซ้ายพระติดชัดกว่าพิมพ์อื่นตื้น ซอกแขนจะลึก ด้านบนอุดด้วยผงพิเศษผงหัวใจสัตว์ผงยันเกราะเพชร ผงอิทธิเจปะทมังมหาราตรีนิสิงเหผงพุทธคุณ เนื้อพระมีรอยสากทำด้วยเม็ดทรายขนาดปานกลางเม็ดกรวดเสมอขนาดเท่ากัน ครับฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับ เฮงเฮงดีดีเยี่ยมปังนะ